สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอีสานแอ๊บแบ๊วครับคลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของบักมี่น้อยครับ ประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ต้องบอกพี่น้องไว้ก่อนว่า แนวทางก็มีเข่ามีออกนะครับเนาะ มีหลุดมีเข่าแน่ก็สลับสับเปลี่ยนแต่ว่าก็เข่าดูอยู่นะครับ ก็อาจจะเว้นจักงวดหนึง นะครับเนาะก็ขอบคุณที่ หลายท่านที่ติดตามอยู่นะครับ แล้วก็ยินดีกับทุกท่าน หลายคนที่ได้โชคได้ลาภนำกันนะครับเนาะดมยาก่อน <laughs> อ่ะมื้อนี้บักมี่น้อยให้เด่นศูนย์ ห้า สี่ครับสองตัวศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ห้า สี่ ศูนย์ สอง สี่ สอง ห้า สองครับสามตัวศูนย์ ห้า สี่และสอง ศูนย์ สองครับเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อพี่น้องขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
เอิงเอิงเอยชะเออเอิงเอิงเอยบัดได้มาฮอดบันสวรรค์โลกโลกาเฝ้าฮักษาสืบไว้ให้ยืนมันหลายพันปีมีสัมมาพระเจ้าอยู่เหนือเก่าเฝ้าฮักษาเฝ้าฮักษาสัมมาเจ้าผู้